ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Yuppie Psycho ในเรื่อง DLC นะครับ ฉากจบรอบที่แล้วที่ผมเล่นมัน มันก็ยังมีบางอย่างค้างคาใจอยู่นะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบมันจะจบจริงป่าวะ ตอนที่แล้วหลังจากที่เราจัดการทุกอย่างเรียบร้อย มันจะมีรอยเลือดตรงเนี้ย ลากยาวจนไปถึงในห้อง เดี๋ยวผมจะตามไปดูตรงจุดนั้นแล้วกัน ตอนนั้นมันลากยาวไปยังห้องในสุดเนาะ ที่ผมเห็นก็ลากยาวมาจนถึงห้องนี้ แล้วตรงเนี้ย ห้องนี้แหละผมจำโคมไฟตรงนี้ได้อะ คือรอยเลือดมันมาสิ้นสุดที่ตรงเนี้ย แล้วฮิวโก้ก็นอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วไอ้โต๊ะเครื่องแป้งอันเนี้ยมันหายไปเว้ย ผมก็เลยแบบ ฮะ ผมว่าผมดูไม่ผิดห้องนะ มันคือห้องนี้แหละ ไอ้ห้องที่มีโต๊ะเครื่องแป้งหายไปอ่ะ มันก็ต้องหาทางทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้ที่คิดได้ก็อันนี้ ไม่ใช่เหรอ อ่า อันนี้ปะเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ว่ะ โอ้ แคลฟู ไล่คาถานั้นอีกรอบหนึ่ง นั่นไง มีประตูอยู่จริงๆด้วย โอ้ยงี้ก็เปลี่ยนฉากจบได้เลยนะเนี่ย เสียงเพลงแบบ โอ้โห ด้านนู้นมีอะไรอยู่นะ อืม error เหรอ ระบบสแกนม่านตาล้มเหลว คุณไม่ใช่หนึ่งในตระกูลซินท่า อะไรเนี่ย อันนี้ล่ะ เรียนคุณผู้จัดการทั่วไป ตามข้อตกลงที่ได้ ตามข้อตกลงที่เขียนไว้ ถ้าหากหาตัวเหลยซินท่าพบ และระบุตัวตนของเธอได้ ฉันจะให้เธอสืบทอดตำแหน่งต่อจากฉันโดยทันที อันนี้เป็นคำสั่งเหนือสิ่งอื่นใดในบริษัท Sintracorp ลงชื่อซูหญิง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง อืม แค่นี้เองเหรอ อืม ไฟปิดเองได้ไงวะเนี่ย ถ้าเกิดเรามาเปิดห้องเนี้ย เราไปเล่นให้จบอีกรอบนึง มันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวผมลอง ลองไปที่เดิมก่อนปะ เคส ไปกัน ตรงนี้เดี๋ยวผมไปลงน้ำเหมือนเดิมนะ ถ้าตรงไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวผมก็จะตัดออก ไป โดดเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เคสก็เก่งเนาะ คือตามเรามาได้อะ ไบรอัน รอก่อนสิ อะ นั่นมีเด็กผู้หญิงอยู่ตรงนั้น ฉันรู้สึกเหมือนคุ้นหน้าเธอมาก่อนน่ะ ใช่ เธอก็คือเหลย ลูกสาวของตระกูลซินท่า ไบอัน พวกเราควรช่วยเธอออกมาจากที่นั่นนะ ไปเลย ไบอันให้ฉันช่วยไหม อ่ะอ่าโอเค รอบที่แล้วผมกดใช้มีดเพื่อแทงใช่ไหม รอบนี้ผมจะลองไม่แทงดูแล้วกันนะ ไบอัน เดี๋ยวก่อน นั่นเธอจะใช้มีดนั่นกับเด็กผู้หญิงจริงๆเหรอ เธอไม่ใช่เหลยซินท่า อ่ะ นั่นใครพูดน่ะ มันเป็นร่างกายของเหลยซินท่า แต่ไม่มีดวงวิญญาณของเธอหลงเหลืออยู่แล้ว ดวงวิญญาณของเหลยถูกเผาไปในกองไฟเรียบร้อย ในร่างกายของโดโมริ เดี๋ยว นี่ก็คงเป็นสาเหตุว่าทำไมเผาแม่มดไปแล้ว แต่คำสาปแม่มดมันยังไม่จบ แต่ถ้าอย่างนั้น ถ้าเด็กผู้หญิงนั่นเป็นโดโมริจริงๆ นั่นก็หมายความว่าเธอเป็นแม่มด ชึบ ขอละ อย่าฆ่าเธอเลยนะ พวกเราจะออกไปจากที่นี่ พวกเราจะออกไปจากตึกนี้ พวกเราจะออกไปจากบริษัทนี้ และจะไม่โผล่มาให้พวกเธอเห็นหน้าอีก ขอร้องละ เด็กคนนี้มีความหมาย เด็กคนนี้เป็นทุกอย่างสำหรับฉัน ไบรอัน ฉันคิดว่ามันจะดีกว่านะ ที่เราจะฟังที่เธอพูดเนี่ย ดูเธอสิ เธอเป็นแค่เด็กเองนะ ฉันรู้ว่าเธอต้องทำงานของเธอให้เสร็จ การทำงานให้เสร็จนั้นสำคัญมากสำหรับฉัน แต่ว่า คุณพูดถูก พวกเราไม่จำเป็นต้องทำงานให้กับบริษัทนี้ บริษัทที่ไหว้วานให้เรามาฆ่าเด็กผู้หญิงที่น่าสงสาร ทำไมพวกเราไม่ออกไปกันล่ะ ออกไปจากบริษัทนี้แบบที่แบบที่เธอต้องการ มันยังมีเวลาคิดอยู่นะ อย่าใช้มีดนั่นเลยนะ ไบอัน อย่าฆ่าเธอ รอบนี้ผมจะกดไม่นะ เฮ้ย ไม่ต้องกังวลไป ฉันจะทำมันเอง และจะเก็บเป็นความลับระหว่างเรา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ ไม่ เฮ้ย มันก็แทงอยู่ดีนี่ โอ้ ฉากจบจะเปลี่ยนไหมเนี่ยอ้าวไม่ว่าผมจะเลือกแทงหรือไม่แทง เหมือนกันปะวะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มันก็เหมือนกันนี่ว่ะ อ๋อ เหมือนกันเป๊ะเลย ผมไม่รู้นะว่าสองทางเลือกมันต่างกันเยอะขนาดไหนอะ มันอาจจะต่างกันนิดนึงตอนสุดท้ายก็ได้นะ อืม คือตรงนี้มันก็ยังเหมือนเดิมอะ อืม ไม่แน่ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนตอนสุดท้าย แต่ถึงไงผลมันก็ลงเอยด้วยการฆ่าแม่มดเหมือนกันนะนะ ทีนี้เราก็ออกมาแล้ว ไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนไปไหม เฮ้เคส เธอเป็นยังไงบ้าง เออ มันก็รู้สึกแปลกไปหน่อยอะ แต่ว่ารู้สึกดีขึ้นแล้ว เออ แล้วเธอล่ะ หัวของฉันหมุนไปหมดเลยอะ แต่ฉันคิดว่าน่าจะโอเคนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น มันราวกับเป็นฝันที่เลือนลาง ฉันยังคงไม่เข้าใจว่าฉันทำแบบนั้นได้ยังไง ใจเย็นไว้นะ เธอไม่ได้ทำมันหรอก ตั้งแต่ที่พวกเราเข้ามาในบ้านปีศาจนั่น พวกเราก็ถูกสาป และฉันเองก็เหมือนกัน ฉันอยากจะขอโทษเธอนะ ไบรอัน ฮะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ ฉันพยายามผลักดันให้เธอทำงานให้เสร็จ โดยที่เธอไม่อยากจะทำมันน่ะ และตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม ไม่เคส พวกเราติดอยู่ในกับดักเนี่ย ไม่ช้าก็เร็ว ฉันก็ต้องมาที่นี่เพื่อเผชิญหน้ากับแม่มด และต้องบอกความจริงทุกอย่างให้เธอรู้อยู่ดี งั้น ถ้างั้นทางที่ดี พวกเราก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันอีก แล้วก็ออกไปจากที่นี่กันเถอะ จริงๆผมอยากให้มีฉากกับเคสแบบเยอะๆนะ เหมือนฉากจบ service แบบนั้นอะ แต่อันนี้คือกลับไม่มีเลยอะ ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เฮ้ คนพวกนั้นใช่ไหม อะ ว่าไงนะ คุณ คุณฆ่าเธอหรือยัง แม่มดเหรอ ใช่ คิดว่านะ เธอฆ่า <laughs> คุณฆ่าแม่มด คุณฆ่าแม่มด <laughs> หัวผักกาด หัวผักกาด แล้วก็สาวผมมะ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมเนาะ แล้วเราก็กลับไป ว่าเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ ออกไปจากที่นี่เหรอ ออกไปจากตึกนี้ แล้วพวกเราจะไปไหนกันต่อล่ะ พวกเราก็ออกไปสู่โลกภายนอกไง โลกภายนอก <laughs> ฉันต้องไปบอกแมปปี้แล้วแหละ เธอคงไม่เชื่อแน่เลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเกมก็จะตัดจบเนาะ มันจะต่างแค่ตอน ผมว่าน่าจะต่างที่ cutscene มั้ง เฮ้ย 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 อันนี้ใหม่ ไบรอัน อะ ฮิวโก้เหรอ โอ้ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้ย ใจเย็นนะ นายลืมถ้วยรางวัลของนายเนี่ย อ่ะ นายน่ะสมควรได้รับมันมากกว่าใครๆเลย แต่ฮิวโก้ นายเจ็บหนักมากเลยนะ ทำไมต้องพยายามเพื่อไอ้ของพวกนี้ด้วย ฉันไม่ได้ต้องการมันสักหน่อย นี่แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีมัน นายจะสามารถเป็นประธานของบริษัท Sintracorp ประธานของบริษัท Sintracorp งั้นเหรอ อ๋อ เหมือนจะมีต่อนะ ฮิวโก้ เขาตายแล้ว โอ้โห ถึงมันจะทำร้ายเรามานานนะ พอเห็นแบบนี้มันก็ช็อกเหมือนกันน่ะ ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตลอดทั้งวันมาเนี้ย ฉันคิดว่าเขาจะทำงานเพื่อแม่มดนะ ทำไมเขาถึงต้องทำร้ายฉันขนาดนั้นด้วย ในตอนนี้จนถึงวันนี้ ฉันก็ยังไม่เข้าใจแรงบันดาลใจที่แท้จริงของเขา แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เขาก็ไม่สมควรที่จะได้รับจุดจบแบบนี้ โอ้โห เศร้าเฉยเลย ว่าแต่ทำไมเขาต้องพยายามเพื่อไอ้ของพันนี้ด้วยนะ อันนี้คือเป็นส่วนหัวของเหลยซินท่า โห ฮิวโก้ ฮิวโก้เอาจริงเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะ คือเขาเป็น tutorial ให้เราตั้งแต่แรกอะ อืม เป็นตัวละครที่ลึกลับ คอยเป็นเพื่อนเราด้วยแหละ ถึงจะทำร้ายเราแต่ก็ ผมกลับรู้สึกผูกพันนะ บอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะ เหมือนเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเราอะ แบบนั้น แล้วก็เราต้องมาตรงนี้ ตอนนั้นฮิวโก้เอาหัวมาตรงนี้เนาะ แสดงว่าเราต้องใช้กับห้องนี้ เอาละ ตรงนี้ Error อันนี้มัน Error บอกว่าเราไม่ใช่ตระกูลซินท่า เป็นระบบสแกนม่านตา อ๋อ อันนี้ ใช้ ถ้างั้นอันนี้ก็ใช้ได้ ใช้เลย เฮ้ย ทำงานแล้ว Login User เลยซินท่า โอ้โห เฮ้ย เอาว่ะ มีบันทึก ไหนลองอ่านดูสิ เอาละนี่จะเป็นชีวิตของชีวิตใหม่ของฉันเริ่มต้นขึ้นที่ Sintracorp จากนี้ไม่ต้องมีเรื่องอะไรให้เหนื่อยและเสียน้ำตาอีกต่อไปแล้วกับเรื่องราวในอดีต มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่จะหันมาพัฒนา Cornucopia Project ให้ก้าวสู่การพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ บันทึกอันที่สอง การทดลอง เอ ไอ ในชั้นหกนั้นกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี มีผู้สนับสนุนใหม่ก็คือ มิสเอเชีย และอาโคโวในการทำสัญญา และในขณะเดียวกันพวกเราก็จะจ้าง มิสเตอร์มาซาริเข้ามาร่วมทีมกับพวกเราด้วย อ๋อ สามคน สามคนในตำนานที่เขาเล่าที่ห้องสมุดนี่ว่ะ ฉันรู้ว่าชีวิตของฉันจะอยู่ได้อีกไม่นาน ฉันเกรงว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับอนาคตของบริษัท แต่ยังไงก็ตามอย่างน้อย ฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว คำสาปมันรังควานผู้คนที่อยู่รอบตัวฉัน อ่านบันทึกแล้วผมก็ยังงงๆนะ การคัดเลือก ซี อี โอ ให้สอดบัตร ไอ ดี card เข้าไปที่ช่องเสียบบัตร โห อ๋อ อยู่นั่นเอง จากที่ผมเล่นมานะ DLC อ่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบ มีอยู่คนคนหนึ่งที่แบบทำงานเพื่อบริษัทเนี้ย ทำงานเกินหน้าที่เลยด้วย แล้วผมว่าคนนั้นแหละ สมควรเป็นประธานของบริษัท Sintracorp แล้ว มันเป็นไป มันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก ไอ้ชาร์ปแมนครับ <laughs> เอาได้ด้วยวะ ผมอยากมันเป็นนะเนี่ย ขายขำวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่รู้เรื่องเนี่ย มาละ ประกาศสำคัญ คุณชาร์ปแมน คุณชาร์ปแมน คุณได้รับเลือกให้เป็น ซี อี โอ คนใหม่ของบริษัท Sintracorp เฮ้ย ได้เป็นแบบงงๆนะวันนี้ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้คุณสามารถขึ้นไปที่ Management เพื่อรับตำแหน่งได้ที่ชั้นสิบ อ่าฮะ นึกอยู่แล้วว่าเวลานี้มันต้องมาถึง โชคดีมากๆเลยชาร์ปแมนนี่ เฮ้ ฉันเอง ประธานคนใหม่ของบริษัท Sintracorp ไง เอาล่ะ ฆ่าแม่มดอย่างนั้นเหรอ เอ้ย พูดไม่ออกเลยฉัน วิเศษมาก นี่มันสุดยอด บางที เจ้าสิ่งนี้เนี่ย อาจจะเป็นงานศิลปะที่มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านเลยในตลาดอะ เอา เป็นงั้นไป เอ้ย เอาจริงดิ โอ้ achievement เด้งด้วย ไม่รู้ได้ยากป่ะนะ แต่ก็ เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย <laughs> แก ได้เป็นเพราะความโชคดีแท้ๆเลย ก็เอาเป็น ฉากจบขำๆไปแล้วกันนะ เฉยเลยฉากจบแบบนี้ <laughs> หมดกันความหวังที่ไอฮิวโก้ทำมาเอ้ยนี่ cutscene เหรอ ฉันคือราชาคนใหม่ของโลกใบนี้ เดี๋ยวนี้มันหุ้นมันตกไหมเหรอฉันจะเปลี่ยนแปลงบริษัทนี้ ฉันจะเปลี่ยนแปลงบริษัทให้เข้าสู่ยุคใหม่ อืม ฉันทำมันด้วยตัวฉันเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงมาเรื่อยๆแล้วหกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ครอบครัว มันคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด อ่ะโอ้โหตีหนึ่งพัน Sintracorp ก็ได้ล้มละลาย ผู้ชายคนนี้เนี่ย <laughs> เป็นเวลาห้าสิบปีแห่งความพยายามบริษัทก็ได้ล่มสลายลงหมดกันประวัติศาสตร์ Sintracorp อะไรวะเนี่ย แล้วก็ถ้าอย่างนั้น เอ้ยผมลืม save อ่ะโอ้ต้องไปเล่นใหม่ยาวเลยเนี่ย ถ้างั้นต้องเอ่อ กลับไปที่เดิมใหม่ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะ รอบนี้ผมไม่กวนตีนแล้วผมจะใส่บัตรของตัวเองลงไป ไปเคสไปใหม่อีกรอบ มาฮิวโก้รอบนี้ จะทำความหวังนายให้เป็นจริงแล้ว คราวนี้ผมไม่ล้อเล่นแล้วนะ เอาไปเอาหัวไป สแกนม่านตาใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค กดช่องเสียบบัตรเลยให้ออกมา เอาละเรียบร้อย ฮิวโก้แบบพยายามขนาดนั้นเพื่อจะให้เป็น ประธานบริษัทเนาะ ตอนนี้เราต้อง สืบสานเจตนารมณ์ของไอฮิวโก้แล้วแหละ ถึงจะทำร้ายเรามานานแต่ผมรู้สึกผูกพันกับตัวละครนี้นะ ไม่รู้เดี๋ยวมัน บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่เวลาตอนเล่นก็มีแค้นบ้างนะแต่เวลาตอนที่เขาจะตายอ่ะ กลับเศร้าเฉยเลย คราวเนี้ย นายเป็นไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเป็นให้แทน กดเอาบัตรตัวเองลงยังไงวะโอ้โหอ๋อกดแบบนี้ กำลังจะซึ้งเลยใส่บัตรไม่เป็นเฉย อาชิปเมนเด้ง ตัวเราได้เป็นบอสของบริษัท <laughs> ไบอันแบบ ไม่รู้ดีป่ะนะบริษัทเนี้ย เฮ้ยไบอันต้องไม่ล่วงนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย คาบเส้นอยู่นะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยไบอันนายทำได้ว่ะ เฮ้ยต้องอย่างนั้น เอาว่ะ เฮ้ยต้องแบบนี้ดิ สุดยอด อืมมันก็ดีเหมือนกันนะ อ้าวเฮ้ยมี cutscene ด้วย ชั้นสิบ อันนี้ที่ผมเห็นใน trailer นี่ว่ะ ใคร อันนี้ใครอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอก โอ้โห นี่ก็เหมือนโดโมริเลยดิแบบเนี้ย เฮ้ย นี่ไบอันเหรอใส่แว่นเนี่ย โอ้โหฉากนี้ที่ผมเห็นใน trailer โอ้โห ไบอันจริงด้วยครับ ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามัน มันดีหรือร้ายอะฉากเนี้ย เฉยเลย ก็เออ กลายเป็นฉากจบแบบนี้เฉยเลย ถ้าให้เลือกฉากจบนะที่เล่นมาเออฉากจบแรกดีที่สุดแล้วแหละ อันนี้มันเหมือนกับ ไบอัน เขาเรียกว่าอะไรอะ คือบริษัทดั้งเดิมมันก็เขาจ้างเด็กคนนึงมาใช่ปะเอาเด็กคนนึงมาเลี้ยงเหมือนลูกอะและคำสาปแม่มดก็ครอบคลุมบริษัทและทีเนี้ย พอไบอันเข้ามาอีกกำจัดคำสาปแม่มดสำเร็จ แต่ตัวไบอันเองอะขึ้นเป็นประธานของบริษัท แล้วก็ได้จ้างเด็กคนนึงมา มาเลี้ยงเหมือนเป็นลูกอะเพื่อให้บริษัทเนี้ยมีหุ้นสูงขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นอะ ก็เหมือนคำสาปแม่มดก็ยังคงวนเวียนอยู่ไม่สิ้นสุดโอ้โห นี่มัน bad end ชัดๆเลยอะ ก็ ผมก็ <laughs> เล่นตามคำขอแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างชอบหรือเปล่า ถ้างั้นก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชม